ถ้าไม่มีการกักตัวมันไปไหนมาไหนง่ายกว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลับมาก็มีคุณแม่อยู่บ้านด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องระวังตัวนิดนึงอะครับผม
ในรอบกี่ปี
เราไม่กลับมานานขนาดไหนแล้วคะ
2 ปีครับ ประมาณ 2 ปีตอนนั้นถ่าย Brothers อยู่ ถ่ายได้สักไม่กี่ตอนเขาก็ให้พักกองอย่างเงี้ย แล้วให้มีข่าวว่าต้องกักตัวที่เกาหลีก็เลยบินกลับไปก่อน แล้วก็ไม่ได้บินกลับมาอีกเลย ผมก่อนมาเมืองไทยเนี่ยครับผมเพิ่งบินมาจากจีน
อืม
ไปจีนก็กักตัว3 อาทิตย์ แล้วกลับมาเกาหลีก็กักตัวอีก10 วัน
ค่ะ
แล้วก็ออกมา
ชีวิตมีแต่กักตัว ชีวิตมีแต่กัก
ทำความสะอาดบ้านอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาเมืองไทยเนี่ยครับผมก็จริงก็ไม่ได้คือพยายามไม่ออกไปไหนอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นผมก็ต้องทำงานหรือว่า ทำอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วยิ่งต้องกลับมา เจอแม่มาเจอน้องมาเจอหลานอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประสบการณ์กักตัวนานมากเหมือนกันนะคะนับเดือนได้
เป็นโปรแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ กักจน อยู่สบายแล้วครับกักตัวอ๋อผมออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาครับ
ไหมคะแบบ
แล้วก็ถ้าสมมติไม่มีเวทไม่มีอะไรผมก็ใช้อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องอย่างเก้าอี้กระเป๋าเดินทางก็ใส่ให้มันหนักๆแล้วก็ยกเอาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็
ยกกระเป๋าเดินทาง
ใช่ครับผม
อุ้ย
อันนี้กลับไปเกาหลีอีกทีเมื่อไหร่
ยังไม่ทราบเลยครับผมเดี๋ยวขอพักขออยู่ใช้เวลากับที่บ้านกับครอบครัวหน่อยแล้วค่อยกลับ
เหมือน plan อยู่ไทยอีกยาวเลยใช่ไหมตอนนี้
คงอยู่อีกสักพักหนึ่งอะครับผมยังคงอยู่อีกสักพักหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะกลับไปเมื่อไหร่รอเขาเรียกแล้วค่อยไป
อย่างครั้งนี้ได้มาอยู่กับครอบครัวที่แบบเราอาจจะไม่ได้เจอกันทั้งสองปีเป็นไงบ้างคะแบบความคิดถึง
แล้วก็มีสมา แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคนด้ว่ย
ใช คือจริงๆยังไม่ได้เจอหลานยังไม่ได้เจอน้องจินเจอร์นะครับผม เพราะว่าก็ทำงานอยู่ยังไม่อยากแล้วแม่ไม่ให้ออกมาจากบ้านก็เลยก็รอก่อน รอทำงานเสร็จแล้วคือยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับ
อืม
เพราะว่า ทำงานอยู่แล้วก็ต้องมันก็ต้องระวัง ต้องป้องกันนิดหนึ่งอะนะครับผม
แบบอยู่ในไทยแล้วก็ยังแบบมันอีกนิดนึงว่าจะได้เจอกันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เจอกัน
ชิน
ยังใช่ครับผม อยู่แค่เนี้ยแต่ก็ยังไปไม่ถึง <chuckles>
อืมแต่ตอนนี้พี่คุณชินกับคำว่าเป็นลุงยังครับผม
เตรียม
ชินมานานแล้วครับ <chuckles> ชินมาแฟนคลับเรียกผมว่าลุงมานานแล้วครับ
เออ
ก็ชินแล้ว แต่ก็นี่คือแบบลุงแบบเต็มตัวจริง ๆ ก็ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นที่จะได้เจอน้อง แล้วก็ ผมก็บอกชลีนไว้แล้วว่า ถ้าผมได้อุ้มหลานแล้วเนี่ย บอกลาหลานได้เลยเพราะผมเอาไปด้วย
เออ
เราเห่อะมากเลยนะเราเห่
คือหลงมา
น่าผมว่าน่าจะเห่อครับผมว่าผมธรรมดาก็เป็นคนชอบเด็กอยู่แล้ว
อะ
แล้วก็ คือหลานหลานแท้ๆเลยเนี่ยก็น่าจะมีความรู้สึกที่แตกต่างไปกับเด็ก เด็กทั่วไป หรือว่าลูกของลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
วิดีโอคอลบ่อยไหมคะแบบ
เรา
ก็บ่อยอยู่นะครับบ่อยอยู่แม่ก็จะส่งพวก วิดีโอคลิปหรือว่ารูปของน้องมาให้ทางgroup chat อะไรอย่างเงี้ยครับมาอวดแม่เห่อหลานครับ
มีรับขวัญหลานไหมครับผม
เรามีเออแล้วขวัญหลานอืม
ผมซื้อ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับแบบ ชุดแบบกระโปรงสวยๆของเด็กมาอย่างเงี้ยครับมาให้น้องเขา แต่ผมก็เลือกไม่ถูกเพราะว่าก็ไม่เคยซื้อมาก่อนผมก็เลยแบบ ไปเดินช้อปปิ้งเอาแล้วแบบไปถามเขาอะครับ
อืมอืม
อายุประมาณ3เดือนเนี่ยต้องซื้อยังไงเขาก็แนะนำให้แบบซื้อ18เดือนไปเลยจะได้ใส่ยาวๆโอเคครับ
โตไวเด็กๆโตไวเด็กๆโต
เผื่อโตเผื่อโต
ใช่เพราะมันมีชุดกระโปรงอันหนึ่งที่มันเป็นสายเดี่ยวอย่างเงี้ยครับก็
ไว
อืม
เขาบอกว่าถ้ายังเล็กอยู่ถ้าใส่ใหญ่ไปก็เอาไปเย็บเก็บได้แล้วค่อยปล่อยอ๋อโอเคครับ
อ๋อ
อย่างนี้จะห่วงหลานไหมคะ
อืม
ห่วงสิครับ ห่วงแน่นอนครับก็ บอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับใครจะมาจีบหลานผมก็ผ่านผมก่อนนะครับ
เชอรีนก็พูด
ล่วงหน้านานมาก
ล่วงหน้านานมาก
ล่วงหน้าหลายปีเลย
ล่วงหน้านานมาก
จริงๆพี่คุณคุยกับเชอรีนไหมว่าไม่น้องมีภาพเป็นแม่ในวันนี้เรารู้สึกภูมิใจในตัวน้องสาวยังไงบ้างหรือว่ามีการแนะนำอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้คงไม่มีอะไรแนะนำเขาอะครับ <chuckles> ก็ คือยังไม่ได้คุยกันลึกขนาดนั้นเพราะว่าก็เขาก็ยุ่งของเขาอยู่อะครับ แต่ก็ภูมิใจในตัวน้องที่ เขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการวางตัวหรือการพูดจาของเขาก็แบบ เออคือรูปร่างหน้าตาคือ น้องคนสุดท้องของผมคนเดิมแต่ว่าด้วยนิสัยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างคือออราของเขามันกลายเป็นผู้ใหญ่ ขึ้น มากระดับหนึ่งเลยอะครับผมก็ รู้สึกดีใจที่ น้องได้มีครอบครัวที่มีความสุขอะไร
เห็นว่าพี่คุณมี plan จะแบบพาครอบครัวไปเที่ยวหัวหินด้วย
หาเวลาอยู่ครับหาเวลาอยู่ก็ครอบ
อืมไม่เจอครอบครัวมัน
หัวหินน่าจะเป็นเหมือนกับแบบ เป็นเมืองแห่งความทรงจำของผมตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพอเด็กๆปิดเทอมก็แบบ
อ่า
ขนกันไปเลย20คนไปเที่ยวกันเด็กๆก็วิ่งเล่นกันเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าถ้าเคลียร์งานเสร็จแล้วพี่คุณก็จะกลับไปอยู่บ้านกับแม่
กระบี่บ้านครับผมเพราะบ้านผมก็ไกลอะครับบ้านผมก็นู่นเลยแถวๆมหิดล
อืม อืมครับศาลายา
ถ้าผมไปอยู่นั่นแล้วมาทำงานนี่ก็แบบ ต้องออกจากบ้าน3ชั่วโมงก่อนงานแน่นอนนะครับ
อย่างนี้พอกลับไปใช้ชีวิต เหมือนชีวิตปกติแล้วเราเตรียมไหมว่าอยากไปตรงไหนอะไรของเมืองไทยเพราะว่าเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตตรงนี้มานาน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมก็ ไม่มีใบขับขี่ที่เมืองไทยก็แบบไปไหนมาไหนเองไม่ได้
<laughs>
เรียก Grab ก็ไม่ได้ ไม่มีแอปครับตอนนี้
เออ
ก็เลยก็ไปพักก่อนดีกว่าก็คือแบบไปอยู่บ้านคุยกับแม่คุยกับพี่ชายคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมว่าปีนี้น่าจะมีหนังออกมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นหนังที่ผมไปถ่ายที่ฮ่องกงหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งก็ เขาบอกว่าน่าจะประมาณกลางปีแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับ แล้วก็ยังไม่มีอะไรมากครับปีนี้ก็พักไปก่อน
น้องน้องนำไปแล้วเราเมื่อไหร่พี่คุณว่าคะ
ผมเหรอครับ
ใช่
เมื่อไหร่ครับ <chuckles> ตามสบายบอกแล้วนะ เฮ้ย <chuckles> ผมว่าไม่อะครับผมว่าเรื่องการแต่งงานมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง มันละเอียดมากแล้วแบบ ถ้าเราไม่เจอคนที่แบบดีกับชีวิตเราจริงๆอย่างเงี้ยเราแบบผมไม่อยาก ซี้ซั้วแต่งแค่มีความสุขตอนนี้แล้วแต่งคือต้องคิดไปถึงอนาคตก่อนด้วยแล้วก็ อย่างถ้าแต่งงานมีลูกอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเกิดหย่าเกิดเลิกกันมันมีผลกระทบกับลูกมากมากๆเลยก็เลยแบบ ไว้ก่อน เพราะว่า
แต่อย่างพอมีหลานแล้วไม่มีความแรงกระตุ้นไหมว่า
เออ เรายิ่งชอบเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมเหรอครับก็ นิดหน่อยนะจริงๆแล้วพอเห็นแม่มีความสุขกับหลานมากเลยเออหลานเราก็มีความสุขกับหลานมากก็แบบ เออเราก็น่าจะสักวันหนึ่งน่าจะมีอีกคนหนึ่งให้แม่แต่แบบก็ยังไม่มี plan ไม่มีอะไรครับผมอย่าถามมากสิครับ
เออ
<laughs>
เขินเลยไงพี่คุณ
ไม่มันเป็นเรื่องที่แบบ เอออายุ
มันกดดันไหม
ตอนนี้อายุตอนนี้แล้วถึงจะพูดได้อะเพราะว่าถ้าสมมุติผมเป็น idol แรกๆนี่ ไม่กล้าตอบเลยแต่ว่าโอเคมาถึงอายุประมาณนี้แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่แบบเนาะก็มันก็ชีวิตของคนคนหนึ่งก็มันก็ต้อง move on ไป step ต่อไปของชีวิตอะครับ แต่ถ้าจะผมจะมีครอบครัวก็ต้องผมต้อง make sure ว่ามัน เราจะมีความสุขกันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แรงที่